เป็นสิวตรงหนังศีรษะมากดสิวออกได้หรือไม่คะมันจะเป็นคำถามหลายคนบางคนคลำๆมันเหมือนสิวอะเหมือนเป็นเม็ดๆที่หนังศีรษะนะคะ หรือว่าเป็นตรงท้ายทอยอะที่เราแยกก่อน โดยทั่วไปถ้าเกิดมันเป็นสิวตรงหนังศีรษะเป็นเม็ดๆบางทีเราแกะๆไปมาก็อักเสบเจ็บขึ้นมาอย่างเงี้ย เราอาจจะใช้คำว่าสิวก็ได้ แต่ถ้าคำทางการแพทย์จริงๆ มันคือรูขุมขนอักเสบก็คือจุดที่มี ขนออกมา มันอักเสบ มันมีการอักเสบ มันอาจจะมีแบคทีเรียลงไปผสมด้วย มันก็เลยบวมขึ้นมา ลักษณะคล้ายสิว ถ้าเป็นที่หนังศีรษะเราจะไม่กดสิวกันนะคะ เพราะว่าเสี่ยงต่อการที่ยิ่งกดยิ่งอักเสบ และยิ่งทำให้เกิดการเชื้อโรคแบคทีเรียมันจะยิ่งลามไปเยอะอะ ไม่ควร หรืออีกภาวะหนึ่ง ที่จะเจอบ่อยในบางคนก็คือเป็นสิวตรงบริเวณท้ายทอย เป็นเยอะๆ แล้วสุดท้ายกลายเป็นคีลอยด์หรือแผลเป็นนูนได้ คือถ้าเป็นภาวะสิวที่อยู่ที่ตรงท้ายทอยเนี่ยเขาเรียกภาษาศัพท์การแพทย์ว่า Acne keloidalis nuchae <laughs> เป็นภาษาลาตินจำชื่อยากนิดนึง Acne ก็คือสิว keloidalis คือกลายเป็นคีลอยด์แล้วก็ nuchae ก็คือใน area ของท้ายทอยนะคะ ซึ่งก็กดไม่ได้เหมือนกันต้องฉีดสิวนะคะ ทั้งรูขุมขนอักเสบที่หนังศีรษะถ้าอักเสบขึ้นมา หรือแม้แต่ตรงเนี้ยก็ต้องทำการฉีดสิว ฉีดสเตียรอยด์ที่สำหรับฉีดสิว นี่จำเป็นเพื่อให้มันยุบตัวลง อาจจะมีการถ้าเป็นรูขุมขนอักเสบมีการกินยาฆ่าเชื้อปฏิชีวนะ หรือว่าทายาฆ่าเชื้อปฏิชีวนะร่วมกันไปด้วยบางคนถ้าดูลักษณะของรูขุมขนอักเสบมันแปลกๆ เราจะสงสัยการติดเชื้อพวกยีสต์อะไรร่วมด้วยต่างๆ ก็อาจจะต้องมีการสะกิดแล้วไปเพาะเชื้อได้นะคะ จะได้ให้การรักษาที่ถูกต้องหรือมียาฟอกอะไรต่างๆที่ถูกต้องนะคะ ดังนั้นนะสำหรับคนที่รู้สึกว่ามันมีเม็ดอะไรที่หนังศีรษะค่ะ อย่าเพิ่งด่วนตัดสินใจว่าจะต้องไปกดสิวมันไม่เหมือนที่หน้า จริงๆที่หลังก็กดไม่ค่อยได้นะคะ ที่หน้าเนี่ยกดได้ ที่หน้าหูจออะไรเงี้ยกดได้ แต่ถ้าจุดอื่นเนี่ยกดแทบไม่ค่อยออก ยิ่งอักเสบมากหนักกว่าเดิม อีกส่วนหนึ่งที่อยากจะแถมก็คือว่า บางคนเข้าใจว่าเป็นสิว คือจับไปแต่เรามองไม่เห็นไง ปรากฏว่าพอมาหมอมาส่องดูมันเป็นหูดอ่ะ ก็มีนะหมอเคยเจอ มันเป็นหูด เพราะฉะนั้นถ้าเป็นหูดก็ต้องรักษาแบบหูด จี้ไนโตรเจนเหลวนะคะ หรือแม้แต่ฝานออกอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งต้องให้แพทย์ผิวหนังดูนะ อันนี้ไม่ใช่สิว อีก part นึงอาจจะเป็นในส่วนของแบบ แต่พวกนี้น่าจะเป็นมานานแล้ว คือคนไข้คลำได้มานานแล้ว ก็คือเป็นพวกกลุ่มไฝ ไฝที่อยู่ที่หนังศีรษะอันนี้ก็ไม่ใช่สิวเช่นเดียวกันนะคะสำหรับคนที่แบบเคยปลูกผมมาปลูกผมแล้วเกิดเป็นตุ่มอักเสบคล้ายสิว อันนี้แนะนำว่าให้กลับไปที่คลินิกที่เขาปลูกผมให้นะคะ เพราะว่ามันมีโอกาสแนวโน้มมากเลยที่ เวลาเราใส่ไอ้ hair follicle หรือตัวผมใหม่เข้าไปแล้วมันมีแบคทีเรียเข้าอะไรก็ตามแล้วมันเกิดรูขุมขนอักเสบที่หมอบอก ดังนั้นเราก็ไม่กดอยู่ดีอะ <laughs> ไม่กดอยู่ดีเราก็ต้องไปทำการรักษา ภาวะรูขุมขนอักเสบตรงนี้ โดยที่ต้องให้หมอที่เขาทำการปลูกผมมาดูให้เนาะโอเคไหมอ่ะเป็นการเคลียร์จบประเด็นเรื่องของเม็ดสิวอะไรที่หนังศีรษะที่แค่หลายคนอาจจะงงๆอยู่ว่าเข้ามากดสิวที่คลินิกทั่วไปได้ไหมคำตอบเลยคือไม่ควรนะคะมาพบแพทย์ผิวหนังก็ได้นะคะ ถ้าสงสัยว่าเป็นอะไรนะคะ โอเค วันนี้ไปก่อน บ๊ายบาย